ดอกเบี้ยค้างรับคืออะไร แล้วเราจะปรับปรุงในทางบัญชียังไงบ้างนะคะ ลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เรามีเงินฝากในธนาคารนะเงินฝากในธนาคารเนี่ยเรามักจะได้รับดอกเบี้ยแล้วดอกเบี้ยถึงแม้จะเป็นดอกเบี้ยแบบน้อยนิดก็ตามนะคะมันก็จัดเป็นรายได้อื่นของธุรกิจถูกไหมทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องรับรู้รายได้เหล่านี้เข้าไปด้วยนะคะถึงแม้ว่ายังไม่ถึงรอบกำหนดชำระของธนาคารก็ตามแต่นะมันมักจะเกิดกับธุรกิจที่แบบปิดรอบไม่เหมือนเพื่อนอะปิดรอบไม่ใช่สามสิบเอ็ดธันวาเพราะว่าก่อนสามสิบเอ็ดธันวาไอ้ดอกเบี้ยที่มันค้างมาตั้งแต่แบบต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยมันจะถูกจ่ายชำระโดยธนาคารเรียบร้อยแล้วนะแต่พอถึงเวลาถ้าสมมุติว่าเราปิดรอบสามสิบเอ็ดมีนาหกห้านะคะเขาเคยจ่าย ธนาคารเคยจ่ายรอบดอกเบี้ยทุกวันที่แบบสามสิบมิถุนาแล้วก็สามสิบธันวาแสดงว่าสามสิบเอ็ดมีนาเราก็ยังไม่ได้ดอกเบี้ยแน่นอนธนาคารยังไม่จ่ายแน่นอนแต่ธนาคารเนี่ย ต้องจ่ายเราหรือว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับดอกเบี้ยตรงนี้แล้วถูกไหมสามเดือนถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคำนวณไอ้ตัวดอกเบี้ยค้างรับตรงนี้ไปเป็นสินทรัพย์ของธุรกิจแล้วก็มีเครดิตดอกเบี้ยรับของธุรกิจค้างรอเอาไว้ด้วยนะคะฉะนั้นไอ้ตัวเงินโอนที่แสดงยอดณวันที่สิ้นสามสิบเอ็ดมีนาสองพันยี่สิบสองหรือสองห้าหกห้าเนี่ยที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมันก็จะต้องถูกไปคำนวณตัวดอกเบี้ย เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้แต่ถามว่าเฮ้ยสำหรับผู้สอบบัญชีรายการเนี้ยมันจะเป็นรายการที่แบบมีสาระสำคัญไหมคำตอบก็คือว่าไม่น่าจะมีสาระสำคัญเพราะว่าแบบอัตราดอกเบี้ยมันก็น้อยนะคะ แต่ สำหรับนักบัญชีเองอะค่ะก็จะต้องเก็บทุกเม็ดใช่ไหมคะไม่สนใจว่ามีสาระหรือไม่มีสาระสำคัญนะคะก็ฝากรายการตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาบัญชีดีๆอย่างนี้นะคะ ฝากติดตามเราได้ที่ CPD Academy ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงเรียนบัญชีออนไลน์นะคะ สามารถลงเรียนกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CPD academy ดอท ซี โอ นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ